สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
เดี๋ยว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 
สิบเอ็ด
ใช่เหรอ
สิบสอง
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสกับพี่กิตอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม MINECRAFT ซ่อนแอบซีซั่นสามแล้วค่ะเย้
เดี๋ยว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 
จุดพลุด้วย
พี่กิตหายไปไหน
พี่กิตไปจุดพลุนะคะ
นั่นไงอยู่ข้างบนนั่นไง
มาแล้วนะคะ
อ๋อเดี๋ยวอ๋อพลุเมื่อกี้เป็นพลุของพี่กิต
ใช่แล้วอันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่สองแล้วค่ะเย้
เย้
เย้
นี่ขี่หมูด้วยเหรอ
อ่าแต่ว่าเราต้องเล่นซ่อนแอบเก็บคะแนนของแต่ละคนก่อนนะคะแล้วก็คะแนนของขี่หมูเนี่ยนี่มาตรงนี้เลยค่ะทุกคนอย่าเพิ่งไปโดนอะไรหมูมานะมาดูเฉยๆนะคะนี่
เดี๋ยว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 ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่เปขอเวลานอกสักครึ่งวินาทีครึ่งนาทีครึ่งนาที
ถ้าขี่หมูด้วยเหรอ
แป๊บนึงพอดีอยู่ดี
ขี่ได้ครับแต่เราไม่สามารถบังคับหมูได้
กริ่งหน้าบ้าน
แล้วทำไมหมูอยู่ข้างในอ่ะ
กดชิปออกมาค่ะกดชิป
เดี๋ยวหมูไหลเดี๋ยวหมูไหล
อ้าวแล้วออกเอาหมูออกไปข้างนอกไง
กระโดดทางนี้ค่ะกระโดดทางนี้ค่ะ
เฮ้ยมีหมูดำเนี่ยขี่หมูดำได้ไหม
ไม่ใช่นะหมูป่ามันขี่ไม่ได้ครับ
ป่าขี่ไม่ได้
เอ้า
คือถ้าเกิดหมอตอนนี้หมอไม่สามารถที่จะบังคับได้ครับถ้าเกิดจะบังคับหมอต้องถือเอ่อนี่ครับ
แครอทใช่ไหม
ถือแครอท
แต่ว่าอย่าเพิ่งถือนะคะตอนนี้เก็บไว้ก่อน
เนี่ยถือนี่
ไม่งั้นจะขี้โกงนะคะขี้โกง
เห็นไหมหมูหมูจะมองตามเห็นไหม
เดี๋ยวหมูออกปิดไงปิดไงปิดไม่ได้
ออกแล้วหมูออกแล้วออกแล้ว
เอาแล้วหมอ
เอาแล้วกลับแล้ว
กลับกระโดดออกไม่ได้อ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเอา
ฮะ
ไปเอาดอกไม้สีแดงกับสีเหลืองมาโอน้อยออกกันเลยค่ะ
อุ้ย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 หมูจะพาหมอไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้ว
หมูหมุนหมูหมุน
มาเอาดอกไม้ก่อน
ลงมาจากหมูเลยค่ะ
หมอหมอลงไม่เป็น
เออเออนี่ไง
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ดอกไม้สีแดง
ดอกไม้เหลืองแดงเหรอ
ใช่มาโอน้อยออกกัน
โอเค
โอเค
มาโอน้อยเดียวเดียว
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อนถ้าขอเคลียร์ฝนก่อน
โอเค
ฝนตกเปียก
รอพี่กิตแป๊บหนึ่งนะคะพี่กิตต้องปิด game mode ด้วยนะคะโอเคเรามาโอน้อยออกกันเลยค่ะโอน้อยออก
ออก
อ้าวสองคนนะเปกับหมีเป็นฮะ
เป็นไรอ่ะ
อ่ะทุกคนตามมาค่ะตามมาที่ค่ะเข้า
เดี๋ยวก่อนดิไปดูก่อนไม่ดูบทลงโทษก่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อยดู
โอเคโอเคโอเค
อ่ามาเข้าบ้านเลย
อาวุธไปหนึ่งอัน
อืม
ส่วนคนซ่อนนะคนคนซ่อนหยิบพลุไปด้วยฮะ
คนซ่อนหยิบพลุไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวพลุอยู่นี่ใช่ไหมอ่า
ไปหนึ่งอันพอฮะ
โอเค
อ่า
อ่า แล้วพอเสร็จปุ๊บนะคะ นับหนึ่งถึงยี่สิบให้พวกเราสามคนไปซ่อนตัว พอซ่อนตัวเสร็จแล้วกระดกยา แล้วก็ออกไปตามล่าเลยค่ะ
โอเค
แล้วภูนี้ใช้ยังไงอ่ะ
ก็คลิกขวาที่พื้นเลยแล้วจะพุ่งพุ่งพุ่งปีนขึ้นไปเลย
อ่านับเลย
โอเคนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
สิบเอ็ด
ใช่เหรอ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิบแปดเริ่มมีการเปลี่ยนร่างแล้วครับภาพเริ่มกระตุกสิบเก้ายี่สิบป่าพี่หมีกระดกยา
ยาใช่ไหม
ใช่มันมันเอาไว้บอกเวลาพี่หมีคือถ้ายาหมดฤทธิ์ก็คือ
ก็คือหมดเวลาครับผม
ไปเลย
โอเคไปวิ่งไปนู่นแล้วนะฮะตรงนี้จังหวะนี้ไปวิ่งไปนู่น
วิ่งไปนู่นเหรอ
วิ่ง
วิ่งไปนู่นแปลว่าอยู่ไม่ไกลพี่เปมาก
จังหวะนี้นะคะเกดรู้ว่าพี่กิตน่าจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะคะ
อืมไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ เออโอ้ปิดประตูยากพี่หมีสัตว์อะไรเนี่ยตีได้หมดเลยนะพี่หมี
ทุกอย่างค่ะสัตว์ทุกอย่างนะคะที่มี
แมงกะพรุนแมงกะพรุนปลาฉลงปลาฉลามก็ได้ฮะแค่อยู่
โลกใบ นี้นะคะ
คือฆ่าได้ก็ชนะเลยพี่
ใช่ค่ะ
ไอ้ตายแล้ว
แมงกะพรุนแมงกะพรุนฆ่าได้หมดเลยนะคะ
นี่บอกเลยว่าเนียนมากครับ โคตรเนียนสุด
สุดๆเหมือนกันค่ะตอนนี้
ใหญ่ไป
สุดๆสุดๆเลยค่ะ
เปเป้เป็นอะไรอ่ะ
เปเป้หาย
อ้าว
ทำไมตัวนี้วิ่งหนีเราอ่ะ
หนีไล่ตีเลยไล่ตีเลย
อ๋อตามต้นไม้มันจะมีที่ขึ้นอยู่อะค่ะ
อ้าวเหรอเมื่อกี้เห็นพี่เปแบบเหมือนขึ้นลิฟต์เลย
อ๋อมันมีมันเถาวัลย์มีเถาวัลย์ครับมีเถาวัลย์นะ
อ๋อเห็นขึ้นผ่านน้ำตกด้วยนะ
เถาอ๋ออ๋อถ้าน้ำตกมันปีนได้น้ำตกปีนได้อยู่แล้วปีนตาม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวอ้าวหมอ
อ้าว
กำ
โอ้โหจูบกันเลยได้จูบกันเลยไหมหมอ
รู้ไหมว่าวิ่งตามอยู่ตั้งนานเนี่ยเลย
นี่นี่
มีวิ่งตามด้วยนะ
ยังคงใช้มุกเดิมกับ part ที่แล้วนะคะก็คือการวิ่งตาม
ตรงนี้เลย
ทุกคนทุกคนพี่เปเป้กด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  E นี่กด E
E
E
กี่นาที
สี่สิบหกวิครับ
สี่สิบ
สี่สิบหก
ครับสี่สิบหกวิครับ
ตายแล้ว
ตีระหว่างนี้รอครับตีตีแย้รอ
ตีแย้รอ
นับถอยหลังสามสองหนึ่งหมดเวลา
เย้ตายคนเดียว
ไม่เจอ
หาไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ไหน
นี่เลย
เกตเป็นแมงกะพรุน
ทำไมตายคนเดียวล่ะ
อ่าก็ไม่รู้มายืนจูบเลยหนูอยู่ตรงนี้ล่ะ
อย่าตีเขาเดี๋ยวไข่แตก
เกตเป็นแมงกะพรุนอยู่นะคะ
โอ้เป็นแมงกะพรุนเลย
อยู่
ในน้ำปะ
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำไง
ตายคนเดียวอ่ะ
ตัวไหนเนี่ยตอนแรกก็ตีผ่านๆแล้วนะ
เกมไม่จมน้ำตายเหรอ
ตีอยู่ดีก็เดิน
ไม่ถ้าเกิดว่าแปลงร่างเป็นแมงกะพรุนนะคะไม่จมน้ำ
อ๋อไม่น่าล่ะพี่แต่
มีสามารถแปลงได้เป็นปลาเป็นแมงกะพรุนอะไรเงี้ยได้
โอ้ตอนแรกปลาเป็นนกแล้วก็อยู่ในน้ำแล้วขาดอากาศหายใจตาย
เลยก็ตายสิ อย่าตีจะตายแล้ว
เกิดนกมันว่ายน้ำเลย
โอเคเดี๋ยวเกสขอสรุปคะแนนนะคะเกสหนึ่งคะแนนพี่กิตหนึ่งคะแนนหมอศูนย์คะแนนเปหนึ่งพี่พี่หมีหนึ่ง
โอ้ศูนย์คนเดียว
ตู้หู
ทีมหาเจอไงเป็นอยู่ในร่วมทีมหาเจอ
ได้ร่วมทีมกัน
อยู่ทีมหาเจอนี่ก็ดีเหมือนกันนะถ้าหาเจอ
อ่างั้นต่อไปนะคะพี่หมอหาแล้วก็ให้เกสกับพี่กิตเป่ายิงฉุบกัน
แล้วเป่าไงอะเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่ไง
อ่ะ
มา
เอาปลามากินนะ
อ๋อใกล้คือปืน
ค้อนกรรไกรเออกระดาษก็ปลาที่ให้ไปเมื่อกี้ไง
ปลา
ปลานะ
ปลาเนี่ย
อ่ะ
มาค้อนกรรไกรกระดาษ
เรามาดูเขากันเถอะ
ค้อนกรรไกรกระดาษมาทุกคนเข้ามาในบ้านเลยค่ะทุกคน
กำลังมาดู
อ่ะมามาเราสองคนมา กดแล้วเนี่ย
ค้อนกรรไกรกระดาษค้อนกรรไกรกระดาษเฮ้ยโอ๊ยผ่านไปไปเป็นช้างเฉยเลยตกใจ ค้อนกรรไกรกระดาษ
ยันยิง
มีช้างมาดูด้วย
ไหนปากกระเป๋ายิงชุบ
กระดาษทั้งคู่
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ว้ายแพ้ต้องหาหากับหมอ
หมอ
นั่นน่ะสิ
เออหาหมอสองคน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ยาไหน
ยังค่ะยัง
ยากี่ขวดนะขวดเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวอ่ากินยาเอายากันคนละขวดแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวเกสจะนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ
โอเค
เข้ามาในบ้านก่อนเลย
พี่เปอยู่ไหนอะ
พี่เปหลงทาง
เป็นหลงอีกแล้วอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย
คือคนที่ชอบหลงตลอดเวลาเนี่ย
เออหนึ่งสอง
เอาเริ่มเหรอ
สามสี่ห้า
พี่เกสแก
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกทำไมเงียบอ่ะสิบเจ็ด สิบแปด สิบ
แน่ทำไม
ยี่สิบกระดกเลยค่ะ
กระดกกระดกกระดก
โอเค
เรียบร้อย
เอาไปจมน้ำตายรัวๆเลยเป็นไรวะ
เป๊
ไม่จมน้ำตายนะเกยตื้นตาย
เกยตื้นตาย
คือแปลง
อยู่ไหนนะ
ตีม้าแล้วเหรอคะ
เอาไปจมน้ำเอาจมดินตายเอา
ยังยังยัง
อยู่ครับเนี่ย
ปลอดภัยดี
อืม ไหนนะ
โอ้ ว้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวไปฆ่าใครได้
ฆ่าพี่กิตได้
ไปเอาไข่ซะหน่อย
จะบอกว่า
ทำไมพวก
พี่หมอได้หนึ่งคะแนนแล้วเนี่ยโอ้โห
ทำไมพวกช้างมันหาไม่เจอเวลาหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอ้ยหมดแล้วโอเคเราไปเจอกันในบ้านเลยค่ะทุกคน
ทุกคนจุดพลุดิใครไม่รู้จุดพลุอยู่หน้าบ้าน
อาใครล่ะ
ต่อไปนะคะคนที่ยังไม่ได้หาเลยก็คือพี่กิตแล้วก็เราสะเราสามคนเอ้ยเราสี่คนมาโอนอยออกกัน
มา
โอเค
เดี๋ยวสามเหรอสี่
ต้องเอาดอกไม้ใช่ไหม
ไปเอาดอกก่อน
เอาดอกก่อนค่ะ
พร้อมหรือยัง
บัง
เดี๋ยวบัง
บัง
เอามาจุดพลุให้ ทุกความอลังการครับ
เออนะ
โอ้ย
ออก
ออก
อาฮ่าบีบีหา
ได้หาหนีหา
กำ
อีกแล้ว
ไปแล้ว
โอเคเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนใจเย็นเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
พี่เปรีบนะ
พี่เปรีบว่าพี่เปวิ่งช้า
ใจเย็นเย็น
อ้าวหมอล่ะหมอล่ะ
เดี๋ยวกำลังอยู่ในหน้าบ้าน
อ่ะเอายาก่อนเลยค่ะ
หยิบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ
เรียบร้อยครับลุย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 
โอ้ยรีบอีกแล้ว
ดกเลยดก
รีบกันตลอดรีบกันตลอดไม่ควรรีบ
ใครเจาะรู
ไม่มี
ใครแป้งเป็นเห็ด
ฮะ
ใครแป้งเป็นเห็ด
ใครจะแปลงเป็นเห็ดวะ
นะครับเขาว่าจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ
เอาอีกแล้ว
หันมองหลังเลยเนี่ยหันมองหลังเลย
เอาว่าจุดที่จุดที่มองเห็นก็คือจุดที่มองไม่เห็น
จุดที่มองเห็น
ก็คือจุดที่มองเห็นนั่นแหละ
เออใช่ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวปรับเวลาให้แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้สว่างแล้ว
หมดเวลาหรือยัง
สิบหก
ยังครับแอป
แปดวิเจ็ดวิหกวิห้าวิ
ยิงผู้รัวๆเลยทีเดียว
รัวผู้นะ
แมวอยู่ข้างบนนั่นน่ะแมวยิงผู้อยู่ข้างบนสีดำๆตัวดำๆข้างบนนั่นน่ะ
หมดเวลายังอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อ
หมดแล้ว
ดูยิงผู้เลยยิงผู้ทุกคนยิงผู้
ยิงจนหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ฮะ
ผมขุดรูจากไอ้บ้านข้างๆเนี่ยเข้ามาที่บ้านหลัก
ขุดรูจากบ้านข้างๆเข้ามาบ้านหลัก
ใช่ขุดแล้วก็เดินมาแล้วก็เข้ามา
เฮ้ยห้ามขุดดิน
ไม่ได้บอก
กรรม
โถ่เอ้ย
มันมีหลุมเดิมอยู่ด้วยนะรู้ป่ะเนี่ย
ห้ามขุดห้ามขุด
หนูหาหลุมไม่เจอไงหนูก็ทำไงดีวะ
โถ่เอ้ย
แต่จะบอกว่าเมื่อกี้พี่หมอว่า
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวเกดขอสรุปคะแนนนิดนึงนะคะเกดได้สามคะแนนนะคะพี่กิตได้หนึ่งเหมือนเดิมนะคะพี่หมอได้สอง
yeah
เดสามหมีสอง
เหมือนเราโกงอ่ะ
โกง
ดิน
เราขุดดินก็มาอยู่ในบ้านเลยนะเราขุดดินแล้วมายืนเอออยู่ในบ้านฮัลโหลทุกคนอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
เดี๋ยวหนูจะค่อยๆเปิดประตูให้หมูออกมาแล้วกันนะคะ
แล้วทำไงอ่ะแล้วขี่ไง
แล้วเดี๋ยว
คลิกขวาไปเลย
คลิกขวาที่หมูเลยค่ะโอเค
เอ๊ะ
เยอะไปแล้ว
อ่ะโอเค
หมูไหล
หมูไหล
ขี่หมูกันก่อนนะคะแล้วก็
เข้าฟาร์มไปเลย
เข้าฟาร์มไปเลยค่ะ
เข้าฟาร์มโอเค
เข้าฟาร์ม
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าฟาร์มไม่ได้ให้ตกน้ำ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเกตนับหนึ่งถึงยี่สิบกระจายพื้นที่กันเลยค่ะแล้วเกตจะบอกกติกาว่าถ้าเกิดใครตายคนแรกหมูใครตายคนแรกนะคะก็จะได้หนึ่งคะแนน
แล้วเอาอะไรข้ามหมูอ่ะ
เนี่ย
ที่ถืออยู่ที่มือเนี่ยนะคะ
ฮะอันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ตีตีได้ตีได้
ตีได้
ตีได้
ตีหมูฝั่งตรงข้ามได้ค่ะแล้วก็ใครที่ตายอันดับสองก็ได้สองคะแนนอันดับสามสามคะแนนเรียงไปเรื่อยๆอยู่รอดคนสุดท้ายได้ห้าคะแนนห
กหมู
เจ็ด
ตี
แปด
หมูไหล
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ขึ้นหมูไม่ได้
สิบสี่
ขวาที่ขวา
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคค่ะ
โอเคค่ะนี่คือตีเลยใช่ไหม
ค่ะ
ตีกันเลย
เจอกันตีกันเลยค่ะใครตายก่อนใครตายก่อนหมูใครตายก่อนนะ
อย่านะอย่าพี่พี่
อยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยวหมูมันหนีเองแป๊บนึงหมูหนี
หันหมูหันหันหน้าผิดอะเด็ดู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 อยู่ไหนกันวะ
ไม่บอก
เขาต้องเล็งหมูใช่ไหมเล็งหมู
ตีหมูตีหมู
นี่เนี่ยเนี่ยอย่าอย่าอย่า
หมอลุมลุมหมอ
พี่เปตายแล้วหมอ
ลุม
แล้วหมอ
อย่าตีหมูหมอสิ
แล้วหมอแล้วไอ้หมออยู่ในน้ำ
เราหล่นหมูแล้วเหรอโอเค
หมูตายใครตายคนแรก
พี่เป
พี่เปตายคนแรก
เปตายคนแรกไปได้หนึ่ง
โอ้พี่เปตีหมูหมอ
หมูหมอ
ตีอีกก็ได้
หมอหมู
ไปเอาหมูใหม่ใช่ไหม
เอาตายคู่เลยเอาเอาแล้วใครตายพร้อมกันวะ
หมอกับหมี
หมอกับหมีตายพร้อมกันทำไงอ่ะ
หมอกับหมีตายพร้อมกันเหรอ
เออ
พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลย
อ่ะได้คนละสองแล้วกัน
เหรอ
เหลือเราสองคนแล้วเหรอพี่
แล้วเกสอยู่ไหนเนี่ย
เกสอยู่บ้าน
เอ้าพี่ก็วิ่งเดินหาทั่วแมปเลยเอาดิ
อยู่ข้างบนเนี่ย
เอาดิ
เราตามไปดูลาดไฟนะ
โอ๊ย
หล่นมาตาย
แต่แต่แถว
หมูหนูจะตายอยู่แล้วพี่เอ้ย
ไม่ไม่ไม่หมูมึงหันสิเฮ้ยหมูหันดิมันหันไปไหน
หมูหันนะหมูหัน
อร่อยไหมหมูหันน่ะ
มันไม่หันอ่ะหมูหันมันไม่หันให้อ่ะ
โอ้ยอีกดวงเดียว
อย่ามาตีหนู
อีกดวงเดียวอีกดวงเดียวอีกดวงเดียวอีกดวง
นั่นไง
เอ้ยหมูหันหมูหัน
โอเคค่ะเกสนะคะได้สามคะแนนพี่กิตได้สี่คะแนนแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคนที่ได้ห้าคะแนนก็จะไม่มีไปแล้วกันเนาะ
อ้าวแล้วดู
ดู
พี่เปอ่ะตายแล้ว
จะระเบิดด้วยนะคะ
ถึงละเรียบร้อย
อ่ะเกสนะคะได้สามคะแนนบวกกับสามคะแนนเมื่อกี้นะคะเป็นหกคะแนนนะคะพี่กิตได้สี่บวกกับเมื่อกี้หนึ่งเป็นห้านะคะหมอสองบวกกับสองนะคะได้สี่เปก็สี่พี่ก็สี่ว้าวเอา
ทำไงดี
นะสงสัยต้องจัดพิธีการแข่งหมูสามคนนี้อีกสักรอบ
เออแข่งหมูมา
มา
เออโอเคทุกคนออกมาเลยค่ะแข่งหมู
ฝั่งนู้นไปบวกกัน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นะครับหนทาง
ฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้มีการบวกแล้วนะ
บวกกันแล้วเหรอ
บวกกันแล้วนะ
เอ้า
เอ๊ะ
นี่นี่หมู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 หมีมีสปินมากตอนนี้หมูหมีมีสปินมากเอาหมูเปตีหมูเปตีไปแล้ว
หมูหมูเออเลอร์
เอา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 
แลก
โอ๊ยตายแล้ว
หมูเป้ไหนหมูเป้
หมูเป๊ะหมูเป๊ะติดอย่าเข้ามา
เฮ้ยเอาเปล่วงไปแล้ว
เป ล่วงแล้วนะคะ
หมูหมอตาย
เอาหมูหมอตายไปเลยตายอ่ะ
ตกจากที่สูง
เอา
เอา
หมอไปเอาหมูใหม่มาแล้วเดี๋ยวให้หมีไปเอาหมูใหม่มาไฟกันสองคนปะ
ทำไมหมู
หมูตกที่สูงตาย
มาแล้ว
เล ย
ไหน
ค่อยๆค่อยๆเดิน
ตีไม่ถูกตัว
โอเคย่องมาแล้วย่องมาแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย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 โอ้โห
ดูเดือดดูเดือด
โอ้โหแอะแอะอีแอะแอะแอะ
อันน่ะอันน่ะ
โอ้โหบังไปกินบัง
มีการพลาดมีการพลาดฮะมีการพลาดตีโดนโดนหมู
โอ้โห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 แอะแอะแอะ
มีการ พลาด
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยคนที่โดนคนที่โดนลงโทษก็มีหมอกับเปนะคะตอนนี้
โอเค
ลัคกี้บ็อกอีกแล้วเหรอ
อ่าโอเคค่ะให้สองสองคนนี้มาเลือกนะคะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูค่ะ
มันสีมันเยอะจัง
อ่ะแล้วก็เปเลือก
มีอะไรนะแด
แดงเขียวเหลืองน้ำเงินชมพูค่ะ
น้ำเงินอยู่ไหนอะ
น้ำเงินอยู่นี่
อ่าอ่าเปิดประตูให้นะอ่ะ
อ่ะเปิดประตูให้แล้วมาเลยค่ะ
เอาน้ำเงิน
ยืนตรงยืนตรงหน้าเลย
ยืนตรงหน้าหน้าป้ายตัวเองนะคะ
โอเคน้ำเงิน
อะไรยืนตรงนั้นเลยค่ะหน้าป้ายตัวเองนะคะพร้อมนะคะ
พร้อม
มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาใต้
มันนั่นมันพูดยังไง
อย่างนั้นดิ
มันพูดยังไงนี่
ไก่สั้น
ไหนก็ไปอ่าน
โอ้โหมีเข้าไปอ่านด้วย
แปลงร่างเข้าไปอ่านนะ
พี่แป๊ะ
คราวที่แล้วเจออ่าง
สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
แล้วมันตีก่อนแรกกันก่อนเลยนี่ทำไม
ก่อนได้เป็นยังไงเนี่ย
ทำไมตีไม่แตก
เก็ตให้เก็ตให้
ตีหน่อยตีหน่อยอ้าโดนขาโดนขาอยู่คนเดียว
ตี ตีไม่แตก
เลยตีแล้วที่สุดเลยอ่ะ
นี่คืออะไรนี่คือตัวอะไร
อันนี้เก็ตให้เก็ตให้ pickaxe นี่
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด
ตุ้มตาย
โอ้เก็ตกระเด็นเลยอ่ะ
ทำไมต้องทำอะไรกันแบบนี้นี่
โอ้ยเตียงพังไปอันนึงอ่ะ
อู้
อยู่ในมือค่อย
อ้าวเมื่อกี้ทำไมมันเกิดทำไมมันเกิดอยู่ไกลจัง เอา pickaxe หน่อยนี่คือตัวนี่คือตัวอะไรนี่คือตัวอะไร
คุณหมอใจเย็นหมอใจเย็น
นี่คือตัวอะไรบ๊อบบ๊อบบ๊อบคือใคร
บ๊อบบ๊อบ
โอ้ไฟไหม้โอ้ไฟไหม้
โอ้ตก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 
ตายหมอตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้โดน
ตาย
ทำไมเหมือนมีลาวาโผล่มาตรงนี้เดี๋ยวนี้
โอ้พี่เก้ช่วยด้วยนี่
พิมพ์ slash pp แล้วก็ชื่อเกสเลยค่ะ
อ้าวแล้วแล้วทำยังไงนี่อยู่อยู่ใต้น้ำ
อยู่ใต้น้ำก็ slash ไอ้เจ้า teleport มาโอเคต่อไปโอ้ตายแล้วสลาม
พิมพ์พิมพ์ยังไง
โอ้โอ้ยตันตันตันต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนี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 
P P
ตามด้วยชื่อฮะ
วักด้วยชื่อ Progress 89นี่
โอเคสลามไหลลงไปแล้วใช่ไหม
แล้วนี่
อ่า Progress 89อ้าวพิมพ์ผิดอีกต่างหาก
โอ้ย โอ้ตอนนี้เต็มเต็มเลย
อ้าวว่ามาแล้วแล้ว
อีกแล้วนี่
โอ้ตกน้ำอีกแล้ว
โอ้ pickaxe pickaxe เดี๋ยว pickaxe แล้วนี่คือตัวนี่คือตัวอะไรทำไมตัวใหญ่จังนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรอ้าวตกน้ำตายอีกแล้ว
สู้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 
นี่นี่คือติดนี่นี่คือติดภาษากันหรือเปล่านี่บ๊อบบ๊อบอีกแล้วบ๊อบบ๊อบ
เคยได้ยินแต่ติดอ่างแต่ว่า
อย่ายุ่งบ๊อบอย่ายุ่ง เอา pickaxe มา pickaxe pickaxe เก็บ
โอเค
pickaxe นี่ pickaxe อยู่ดี pickaxe
ตีต่อเราไปตีต่อ
อ้าวตายโดนตกตายเปลี่ยน pickaxe ไม่ทัน
โอ้โดนขาอีกแล้วโอ้ไม่นะโอ้
โอ้ทำไมการแหล่งภาษาใต้มันมันมันยากมันยากจังเดี๋ยว
ฝรั่งเศส
เมื่อไหร่จะถึง
เมื่อวานเลยอ่ะทุกคนมา teleport มาหาเกสหน่อยแล้วก็มานอนตรงนี้เลยค่ะ
pickaxe มาแล้วเก็บ pickaxe มาแล้ว
นอนมา
แล้วขึ้นทาง
นอนตรงนี้ก่อนครับนอนตรงนี้ก่อน
มานอนตรงนี้
เอานะเตียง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 
นอนนอน
พักนะพักนะ
นอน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 
นอน
นอนแล้วนอนแล้ว
นอน
นอนไม่ใช่
นอนเสร็จแล้ว
เอาก็นอนด้วยกันไงเตียงเดียวกันนอนด้วยกัน
บ๊อบบ๊อบอีกแล้วเอาบ๊อบ
monster เดียวไปออกไปออกไปให้หมด
น้ำอีกแล้วจมน้ำจมน้ำจมน้ำนี่ระเบิดระเบิดแต่ยังจมน้ำอยู่จมน้ำจมน้ำไปไปหมดได้ออกแล้วเออเกือบตายอ้าวจมนั่นไง
ตกน้ำแทน
เดี๋ยวนอนนอนนอน
ระเบิดระเบิดนี่ระเบิดเอ้าโอ้โหกระเด็น
อ่ะทำตรงนี้ที่นอนให้แล้ว
ทุกคนเดินมาตรงนี้เลยนี่แกทำให้เร็วนี่มานี่เลยนี่ teleport
โอ้ยห่างกันนิดเดียวเอง
teleport มาหาเกตหน่อยสิ
ที่บอกว่าเตียงที่สร้างกันสองเตียงนี้มันไม่ได้ห่างกันเลยนะบ๊อบบ๊อบอีกแล้ว
นี่ค่ะทางนี้ค่ะ teleport มา
เจอบ๊อบอีกแล้ว
teleport มา teleport มา
เจอบ๊อบบ่อยจังเลยสแลมสแลมสแลม
สลามสองตัวแล้วบ๊อบ
สแลมดัง
teleport มา teleport มาโอเคนอนเลย
เออ
ตรงตรงนี้กันกันให้ไม่ไม่โดนระเบิดด้วย
เมื่อไหร่มันจะถึงเลยนี่
ต้องตีเปิดรูก่อนไหม
เอาสู้เข้าเรื่องนะนี่โอ้โหมีหมาด้วยนะคะ
มามานอนในนี้มานอนในนี้
เดี๋ยวทำไมทำไมมันเยอะจัง
ทุกคนมานอนนี่เลยนี่ตามเกตมา teleport มาเลยนี่
อ่ะ
โอ้
โอเคนอนเลยค่ะ
เอา
นอนไม่ได้ monster อยู่ใกล้
มันมี monster nearby แอะ
ปิดดิพี่กิตปิดดิ
โอเคปิดแล้ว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 
เออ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 นี่คืออะไร
มันจะระเบิดมันจะระเบิดมันจะระเบิดมันมัน
จมน้ำจมน้ำอีกแล้ว
เดี๋ยว
ตายอีกแล้ว
พี่หมีหันหน้ามา
จมน้ำ
มีหันหน้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วยจมน้ำจมน้ำตาย
teleport มา
จมน้ำตาย
ออกมาออกมาออกมาเลยค่ะออกมา
ตายเรียบร้อย
โอ้ติดน้ำ
นี่เกิดไกลมากเลย
โอ๊ยทำไมถึงทำร้ายกันแบบนี้เนี่ย
ไม่หมดยังไม่หมดอีกเหรอ
ทำไมยังทำร้ายกันแบบนี้
พี่เปรมไม่ลิ้นไก่สั้นแล้วล่ะ
ลิ้นไก่สั้นไงก็ลิ้นไก่สั้นมันต้องลิ้นแข็งไม่ใช่เหรอ
ทำไมทำไมมันทำไมกล่องมันเพิ่ม
ทำไมมันเยอะแบบนี้
หมดหรือยังอีกนิดนึง
แล้วนี่หมด
หมดแล้วโอ้โหเป็นการพูดที่ทรมานใจที่สุด
เป็น
นี่
ลิ้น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 ค้างเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย
โอ้
โอ้ยโอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านเพชรเลยค่ะ
โอ้ย skeleton ยิงเอ้ย skeleton ยิงโอ้
โอเคโอเคสวยแล้วสวยแล้ว
แต่นี่เข้ามาแทนนะ
พี่กิตพอแล้ว
มามาเถอะ
โอเคค่ะ
มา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 
เอาลงจากหมูไม่ได้ละเอาลงจากหมูไม่ได้โอเคค่ะพี่กิตบ้าโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
กระโดดลง
พี่เก
ตุ้ม
เออ
เออ
ไม่ต้องเปลี่ยนนี่ด้วย
โอเคไปแล้วจ้าเด็กๆบ๊ายบาย
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลยแล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลยและน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย